ว่ากันว่าอาหารไทยเป็นที่นิยมไปทั่วโลก เพราะอร่อยมีความหลากหลาย และที่สำคัญยังมีราคาที่ถูกมากๆ และวันนี้กับภารกิจกินอาหารไทยในราคาไม่เกินหนึ่งเหรียญจะเป็นไปได้ไหม เมนูจะมีอะไรบ้าง มาเจอของจริงที่ทำเอาทึ่งไปเลย ทั้งถูกทั้งอร่อย หากินง่ายไปที่ไหนก็มี เรียกว่าถ้ามาประเทศไทยไม่ต้องกลัวอดตายแน่นอน
สวัสดีค่ะ วันนี้ดามีคลิปที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วค่ะ จากช่อง More Best Ever Food Review Show ของยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันคนดังวิลสันบุ๊กเนอร์หรือซันนี่ไซด์เป็นช่องที่มีคลิปเกี่ยวกับอาหาร ออกแนวท่องเที่ยวสุด extreme ที่มักจะเห็นเขาใส่ผ้าโพกหัวสีแดงเป็นเอกลักษณ์ในหลายคลิป ที่มีผู้ติดตามมากถึงสามล้านห้าแสนคนเลยทีเดียวค่ะ และครั้งนี้เขามาประเทศไทย ตั้งใจจะมาลองเมนูอาหารข้างทางในประเทศไทย ที่กรุงเทพ เมืองที่มีประชากรมากกว่า สิบ ล้านคน จริงๆ แล้วที่นี่คือเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะที่สุดในโลก และยังบอกว่าที่กรุงเทพมีนักท่องเที่ยวมามากกว่าทุกเมือง ไม่ว่าจะโตเกียวหรือปารีส ทุกปีมีคนมาเมืองนี้มากกว่าเมืองอื่นๆ บนโลกเลยค่ะ แล้วยังบอกว่าตามที่เขารู้มามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนเหล่านี้มาก็เพราะชอบบรรยากาศและผู้คนของไทย ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์มาที่นี่ก็เพื่ออาหารค่ะ แต่มีปัญหาหน่อยตรงที่การท่องเที่ยวและความทันสมัยตอนนี้ทำให้ประเทศไทยไม่ได้ถูกเหมือนแต่ก่อน แต่วันนี้เขาตั้งใจจะทำภารกิจกินอาหารไทยในราคาไม่เกินหนึ่งเหรียญจะเป็นไปได้ไหม จะซื้ออะไรได้บ้าง ซึ่งลดาขอตอกอัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์ให้ทุกคนทราบเป็นข้อมูลก่อนว่า ตอนนี้มีอัตราแลกเปลี่ยนเงินไทยเฉลี่ยคร่าวๆ ประมาณ สามสิบสองจุดห้า บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ เพื่อทุกคนจะได้นึกราคาออกกันนะคะ ในวันนี้ตลอดทั้งวัน คุณซันนี่ไซด์ตั้งใจว่าจะไปหาอาหารหลากหลายชนิดที่มีในกรุงเทพที่ขายในราคาไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ เริ่มที่ร้านแรก ตอนท้องว่างๆแบบนี้ มาเริ่มต้นกับอาหารไทยจานแรกที่นี่ในราคาไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ คุณสันนิไซมาถึงร้านและชี้ให้ดูสิ่งที่แม่ค้ากำลังทำอยู่ เป็นขนมโตเกียว ราคา ยี่สิบห้า บาท ซึ่งต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ มีไส้ให้เลือกทั้งรสคาวและหวาน หรือจะผสมกันก็ได้ นี่ดีมาก สามารถเริ่มด้วยมื้อคาวแล้วจบด้วยมื้อหวานได้เลยที่ร้านนี้ แล้วก็ชี้ให้ดูเมนูหน้าร้าน ดูตัวเลือกที่มีหลากหลาย บางอันดูไทยมาก บางอันดูไทยน้อย เช่น มีซอสพิซซ่าและไส้กรอกไก่ และที่เขาสนใจคือแบบที่ดูไทยที่สุด คือไข่กับหมูสับ เลยสั่งมาลองหนึ่งชิ้นก่อน และดูวิธีการทำ เริ่มจากแม่ค้าตีแป้งบนกระทะ และเกลี่ยเป็นรูปไข่ จากนั้นทำลายเพิ่มเพื่อใช้เป็นหูจับ และทำให้มวนง่ายขึ้นด้วย จากนั้นก็ตอกไข่และเติมซอสถั่วเหลือง หลังไข่สุกเล็กน้อยใส่หมูสับ ปรุงด้วยพริกไทยและซอสถั่วเหลือง จากนั้นใช้ที่ปัดม้วนขนมโตเกียวจับให้แน่น ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นขนมหวาน พอได้มาเขาก็ลองชิมทันทีค่ะ
และบอกว่าอร่อย รสชาติดี ไข่ด้านในมีรสเค็ม มีพริกไทยเติมความเผ็ดหน่อยๆ และหมูด้านบนให้รสชาติและความฉ่ำจากไขมัน อร่อยมาก จากนั้นก็ต่อด้วยขนมโตเกียวอีกอันที่ทำเป็นแบบขนมหวาน สำหรับชิ้นนี้แม่ค้าทานูเทลล่าหนาๆ ใส่กล้วยครึ่งผลหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตนูเทลล่า พอเดือดก็ม้วนเสร็จ และเขาก็ลองกินทันที ชิ้นนี้อร่อย กล้วยนุ่ม ช็อกโกแลตหวานเล็กๆ อร่อยมาก คุณซันนี่ไซด์บอกว่าอยากกินทุกมื้อเป็นแพนเค้กแบบนี้เลย ไม่ว่าจะคาวหรือหวาน มันสุดยอดจริงๆ นี่คือความหรูหราในราคาไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ และยังย้ำว่าวันนี้เขาตั้งเป้าหมายอาหารในราคาไม่เกิน หนึ่ง ดอลลาร์จำนวน สิบสอง เมนูที่จะหากินในวันนี้ จากนั้นเขาก็มาเริ่มต้นที่ตลาดวังหลัง ที่นี่เป็นสวรรค์ของคนชอบกิน ที่สามารถหาอาหารอร่อยๆกินได้ด้วยงบไม่แพง ตั้งแต่ของทอดบนไม้ถึงขนมหวาน เรียกว่ามาที่เดียวครบเลย แล้วคุณซันนี่ไซด์เดินมาก็มาเจอร้านขายอาหารพร้อมกินเลย ที่นี่เรียกว่ามีครบเกือบทุกอย่าง ลองนึกดูว่าปกติถ้ามีเงิน หนึ่ง ดอลลาร์อาจจะซื้อได้แค่กล้วย สองสาม ลูกเท่านั้น พอเดินเข้ามาในร้านก็เจอของพร้อมกินหลายอย่าง และเขาเลือกก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแบบแห้ง กล่องนี้เป็นเมนูที่ สอง ราคา สามสิบ บาท หรือประมาณ เก้าสิบสอง เซนต์และมีครบปริมาณเยอะพอดี ซึ่งแม่ค้าร้านนี้ทำเองทุกอย่าง บีบมะนาวลงไปโรยถั่วงอก และคลุกให้เข้ากันค่ะ พอเขาลองกินเข้าไปก็บอกว่ามีรสชาติอ่อน เส้นบาง มีรสถั่วเหลืองหวานนิดๆ ถั่วงอกกรอบ ลูกชิ้นปลาโฮมเมดอร่อยมาก ถือว่าคุ้มค่ามากกับอาหารกล่องนี้ในราคาต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ หลังจากกินแพนเค้กและก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว ก็มาต่อกันกับเมนูที่ สาม เป็นร้านขายหมูปิ้งและข้าวเหนียว และยังมีตับไก่และไส้อ่อน หมูอบแห้งบนไม้ย่างสไตล์อีสาน แล้ววันนี้เขาจะลองกินข้าวเหนียวสีดำนี้ กับหมูอบแห้งที่เป็นพวงแบบนี้ในราคา ยี่สิบ บาท หรือประมาณ หกสิบสอง เซนต์ค่ะ คุณซันนี่ไซด์บอกว่าข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวม่วงผสมข้าวเหนียวดำรสเข้มข้น อร่อยเคี้ยวสนุก พอกินหมูแห้งที่มีรสชาติหวานหน่อยๆ เข้ากับข้าวเหนียวดี อร่อยมาก และร้านต่อมาร้านที่ สี่ ร้านนี้มีเมนูที่ราคาพอดีกับงบประมาณมากๆ ราคา สามสิบ บาท หรือประมาณ เก้าสิบสอง เซนต์นั่นก็คือทอดมันกุ้งใบเล็บครุฑเริ่มจากแป้งผสมสมุนไพรที่เยอะพอสมควรเลย แล้วใส่กุ้งตัวเล็กที่ด้านบน จากนั้นก็ทอดในน้ำมันร้อนๆ พอได้มาเขาก็กินตอนร้อนๆเลย บอกว่านี่มีรสชาติเผ็ดนิดๆ แล้วก็มีรสชาติของกุ้งอยู่ด้วย แม้จะไม่มาก เพราะรสของเครื่องปรุงเข้มข้นกว่า มีซอสจิ้มหวานๆให้มาด้วย พอกินแล้วมันโอเคเลย แต่ที่จริงเขาอยากเติมชีสลงไปที่ด้านบนอีกสักหน่อย สรุปเมนูนี้สามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ แต่เขาเองจะไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่ค่ะ และเมนูต่อมาเมนูที่ ห้า เป็นเมนูที่เรียกได้ว่าเป็นอาหารเร่งด่วนสำหรับคนไทยได้เลย นั่นก็คือลูกชิ้นและไส้กรอกทอด ซึ่งเขาซื้อไส้กรอกทอดกรอบราคา สามสิบ บาท หรือประมาณ เก้าสิบสอง เซนต์เป็นไส้กรอกไก่ แล้วก็ยังมีแบบเสียบไม้ลูกชิ้นกุ้ง เมนูที่ หก เขาเลือกเกี๊ยวห่อไข่ที่ทอดจนเหลืองกรอบมีอีกหนึ่งไม้ ราคาไม้ละ สิบ บาท หรือประมาณ สามสิบ เซนต์พอราดซอสพริกหวานแบบไทยๆลงไป ก็ยิ่งอร่อยมากๆ เขาชอบมากๆ เมนูที่เจ็ดต่อมาเป็นของหวานกันบ้างค่ะ คุณซันนี่บอกว่า หลายคนอาจจะคุ้นกับข้าวเหนียวมะม่วงกัน ครั้งนี้เลยจะขอเปลี่ยนเป็นขนมหวานแบบไทยๆ ที่อาจจะไม่คุ้นตาคนต่างชาติเท่าไหร่ แต่นี่คือขนมไทยแบบโบราณ คือกล้วยในน้ำเชื่อมแบบนี้ กล้วยสุกเนื้อเนียน ผสมกับรสเค็มของกะทิ พอได้กิน เขาบอกเลยว่าอร่อยลงตัวมากๆ และความท้าทายก็ยังเดินทางต่อไป ตอนนี้คุณซันนี่ไซมาที่ตลาดบางซ่อน ที่ตลาดแห่งนี้อยู่ใต้ทางด่วน อาหารมีราคาถูกมากๆ และมีให้เลือกเยอะ เหมาะมากสำหรับคนทำงาน ยิ่งเวลาเย็นๆแบบนี้ จะเป็นช่วงที่ตลาดดูวุ่นวายสุดๆ และเมนูแรกของตลาดนี้ก็คือจมูกหมู นับเป็นเมนูที่ แปด ขายหัวหมูต้มที่ใช้เวลาต้มและหมักเครื่องเทศหลายชั่วโมง และที่เขาซื้อเป็นส่วนจมูกหมูที่มีรสชาติเคี้ยวหนึบ มีซอสเปรี้ยวเผ็ด ราคา ยี่สิบห้า บาท หรือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เซนต์พอลองกินแล้วเขาชอบมาก แม้จมูกหมูจะมันแต่รสชาติอร่อย ยิ่งกินกับน้ำจิ้มที่มีรสเผ็ดเปรี้ยวแบบนี้ ยิ่งเข้ากันมาก และร้านต่อไปที่เขาบอกเลยว่านี่น่ากินมาก เป็นร้านอาหารอีสานที่มีเมนูเนื้อหมูย่างแบบหอมๆที่น่ากินที่สุด แต่ราคาจะเกิน หนึ่ง ดอลลาร์ที่กำหนดไว้ ดังนั้นหากเขาจะกินอาหารร้านนี้ก็มีเมนูที่ไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์อยู่ นั่นก็คือเมนูที่ เก้า เป็นซุปหน่อไม้ค่ะ ที่คุณซันนี่ไซบอกว่าเมนูนี้กินคู่กับข้าวเหนียวแล้วน่าจะอร่อย ราคารวมกัน เก้าสิบสอง เซนต์พอได้ลองกินก็บอกว่ามันอร่อยเกินคาด ตัวซุปออกจะเหนียวเหนียวข้นๆ และมีกลิ่นหมักนิดหน่อย เพราะเป็นหน่อไม้ดอง รสชาติออกเปรี้ยวนิดๆ แต่เผ็ดมาก พอกินกับข้าวเหนียวแล้วเคี้ยวสนุก อร่อย ในซุปยังมีหมูแทรกมาด้วย รสชาติดีกว่าที่คิดมาก ใช้ได้เลย เมนูต่อมาเมนูที่ สิบ เป็นเมนูสุดโปรดของใครหลายๆ คนเลย นั่นคือโรตีแบบไทยๆ ราคา สิบ บาทหรือ สามสิบ เซนต์เริ่มจากแป้งโรตีที่ถูกตีจนบางๆ แล้วนำไปทอดบนกระทะแผ่นร้อนจนกรอบ ทาเนย โรยน้ำตาล ราดนมข้น แล้วม้วนเป็นโรตีแบบโรมันน่ากินมาก เขาลองแกะดูข้างใน จะเห็นนมข้นหวานและน้ำตาลละลายเข้ากัน พอลองกินแล้วฟินมาก ทั้งนุ่ม ทั้งหวานมัน หอมครีม และบอกว่านี่เหมือนกับความรู้สึกที่ตอนเด็กๆ ที่ได้กินไอศครีมเป็นครั้งแรกแล้วติดใจแบบนั้นเลยล่ะค่ะ จากนั้นเมนูต่อมาเมนูที่ สิบเอ็ด ที่คุณซันนี่สายบอกว่านี่เป็นขนมหรือของกินเล่นที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นั่นคือเห็ดเข็มทองทอด เป็นเห็ดชุบแป้งทอดเหลืองกรอบน่ากิน ราคา ยี่สิบ บาทหรือ หกสิบ เซนต์เขารีบสั่งมากินหนึ่งชุด เขาบอกว่าจากเห็ดทอดที่เคยเห็นจะเป็นเทมปุระของทอดของญี่ปุ่น แต่นี่เห็ดทอดนี่แตกต่างจากเทมปุระมาก ถ้าสั่งแม่ค้าก็จะตักเห็ดทอดใส่กล่อง และปรุงรสด้วยผงปรุง ก็เขย่าเขย่าจนผงเคลือบกับเห็ดจนทั่วแบบนี้ พอเขาได้กินบอกเลยว่า นี่อร่อย รสชาติออกเค็มๆกลมกล่อม กรอบมาก มีรสชาติของเห็ดเข็มทอง แต่ก็แอบคล้ายแมลงทอดนิดๆอยู่เหมือนกัน อร่อยมาก และบอกนี่คือเทมปุระเมืองไทยค่ะ มาต่อกันที่เมนูที่ สิบสอง เป็นเมนูที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ นั่นคือไส้หมูทอด เป็นการเอาไส้หมูไปชุบแป้งทอด แล้วราดน้ำจิ้มไทยรสจัด ราคา ยี่สิบ บาท หรือประมาณ หกสิบสอง เซนต์พอได้กินบอกเลยว่าเคี้ยวหนึบ คล้ายกับปลาหมึกเลย พอราดน้ำจิ้มรสจัดจ้าน ที่มีขิงมะนาวด้วยทำให้รสชาติเข้มข้นดีมากเลย สุดท้ายจากทั้งหมดในวันนี้ที่เขาได้กินอาหารแต่ละอย่าง ในราคาไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ ไปกว่า สิบสอง เมนู ต้องบอกว่าที่ชอบที่สุดคือโรตีไทย ตอนแรกคิดว่าเรียบง่าย ดูไม่มีอะไรซับซ้อน แต่พอกินแล้วเปลี่ยนชีวิตไปเลย มันอร่อยเกินคาดจริง ๆ
ทีนี้เรามาลองฟังคอมเมนต์กันบ้างดีกว่า ว่าคนที่ดูแล้วจะรู้สึกยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ มีคอมเมนต์ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเยอะเลยค่ะ โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า อาหารและการท่องเที่ยวในไทยนี่น่าสนใจจริง ๆ เลยค่ะ ขอบคุณที่แชร์นะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บอกเลยว่าตัดต่อคลิปฮามาก ดูแล้วขำไม่หยุดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศไทยนี่เป็นหนึ่งในประเทศที่น่าอยู่ที่สุด แบบใช้เงินได้คุ้มมากจริง ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กล้วยที่สุกมากๆ พอนึ่งแล้วมันจะออกสีชมพู เพราะน้ำตาลในกล้วยสูงครับ
คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมรักประเทศไทยมาก ทั้งอาหารอร่อยและผู้คนน่ารัก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กินมันมากเลยพี่ชาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขนมอันแรกที่เห็นเราเรียกว่าขนมโตเกียว จริงๆ มันไม่ได้มาจากญี่ปุ่น แต่เคยขายหน้าโตคิวที่เป็นชื่อห้างเก่าในกรุงเทพนานมาแล้ว จากนั้นคนเลยเรียกตามจนติดปาก กลายเป็นขนมโตเกียวมาจนทุกวันนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยู่กรุงเทพมา สิบห้า ปี ชอบมาก อาหารนี่ทั้งสะอาดและอร่อยเสมอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โรตีแบบนี้ที่มาเลเซียเราเรียกโรตีบูมครับ คล้ายๆกันอร่อยมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากบอกซันนี่ว่าเวลาได้ดูคลิปของคุณ ฉันรู้เลยว่าจะได้หัวเราะแน่นอน ขอบคุณที่เป็นตัวของตัวเอง และไม่พยายามฝืนเป็นคนอื่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อาหารหรูๆก็สู้ของกินข้างทางไทยไม่ได้หรอกจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อีก เจ็ด สัปดาห์จะกลับไทยไปคริสต์มาสกับปีใหม่ เจอภรรยาและครอบครัว แต่จริงๆ ไปเพราะหมูปิ้งมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ขอให้สนุกและอร่อยกับอาหารไทยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เย่ กลับมาทำ challenge อาหารริมทาง หนึ่ง ดอลลาร์แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมเป็นลูกครึ่งไทย แม่เคยทำขนมคล้ายๆโรตีนี้เลย ใช้แผ่นตอร์ติยาอบเนย เสร็จแล้วราดนมข้นหวาน โรยน้ำตาล ม้วนกิน อร่อยมาก ทำง่ายด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วิดีโอนี้ดีมาก ดูแล้วคิดถึงไทยสุดๆ สถานที่ดี อาหารก็ดูน่ากินมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อาหารดูสร้างสรรค์ดีนะ น่าสนใจมาก
คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณคือหนึ่งในนักรีวิวที่ฉันชอบที่สุดเลย คุณภาพวิดีโอดีมาก รู้เลยว่าทำการบ้านเยอะมาก การตัดต่อ เพลง อาหารที่เลือก รีวิวที่ชัดเจน ทุกอย่างคือดีหมด ให้ร้อยเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใช่เลย ฉันมาประเทศไทยก็เพราะอาหารนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กุ้งทอดนี่น่ากินมาก ดูเหมือนนักเก็ตไก่ของ บี เค เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถั่วงอกเป็นผักโปรดเลย ใส่อะไรก็อร่อย ทั้งก๋วยเตี๋ยว ผัดเนื้อ ผัดเส้น ข้าวผัด ทุกอย่างดีขึ้นถ้ามีถั่วงอก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่น่าจะเป็นจังหวะดีๆ ที่จะทำ challenge ใช้เงินร้อยดอลลาร์ซื้ออาหารที่ราคาไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เห็ดนี่ฉันขอเลย หน้าตาดูน่ากินมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพ่อค้ากล้วยนั่นให้กะทิเค็มสูตรพิเศษของเขาเองเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบสไตล์รีวิวของคุณมาก ดูเพลินไม่มีช่วงไหนน่าเบื่อเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อันนี้คือความ local ของจริง ซุปหน่อไม้อีสานนี่อร่อยสุดๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โรตีนั่น นั่นมันเหมือนโรตีหวานแบบอินเดียเคราลาเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อาหารหลายอย่างทำให้นึกถึงขนมวัยเด็กเลย เพราะตอนเด็กซื้อกินง่าย ราคาถูก คิดถึงอาหารริมทางในกรุงเทพมาก โดยเฉพาะหมูปิ้ง ปลากระพง และโรตีกล้วยช็อกโกแลต วันนั้นไปซื้อโรตีเจ้าเดิม สี่ รอบเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่กรุงเทพเมืองที่สามารถใช้เวลาหนึ่งคืน แล้วเหมือนอยู่เป็นอาทิตย์เลยล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยค่ะ ลองอาหารหลาย ๆ แบบนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กลับมาดูอีกเพราะเพื่อนชาวอเมริกันที่ตื่นเต้นเกินเหตุของฉัน ลากให้ดู ขนมโตเกียวกับขนมกล้วยราดกะทิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบมากเลยที่นำวัตถุดิบมาผสมกัน รสชาติต้องสุดยอดแน่ ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากไปไทยมานานแล้ว ได้ข่าวว่าค่าครองชีพถูกที่น่าอยู่มาก อาหารอร่อย เชฟก็เก่งๆ ทั้งนั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ของที่ตลาดนั่นคือของช่วยชีวิตมนุษย์เงินเดือน กินง่ายช่วยประหยัดเวลา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นคนไทยที่อยู่สหรัฐมา สาม ปีแล้ว คิดถึงอาหารไทยสุดๆ เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ส้มตำกับผัดไทยหายไปจากคลิปนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กล้วยแดงเมนูที่ หก นั่น สีธรรมชาติล้วนๆ ไทยเรามีกล้วยหลายพันธุ์มาก และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า ยอดเยี่ยมมาก กรุงเทพคือหนึ่งในเมืองที่ดีที่สุดในโลก อาหารเจ๋งสุดๆ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและร่วมพูดคุยกันอย่างอบอุ่นค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ลดาขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ